จะมาสาธยายพระสูตรพุทธวจนะเรื่องธรรมทานเป็นเลิศกว่าอามิสทานนัยยะที่สอง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายกำลังสี่ประการเหล่านี้มีอยู่สี่ประการเป็นอย่างไรคือ 1. กำลังคือปัญญา 2. กำลังคือความเพียร 3. กำลังคือการงานอันไม่มีโทษ 4. กำลังคือการสงเคราะห์ ภิกษุทั้งหลายก็กำลังคือปัญญาเป็นอย่างไร ธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับว่าเป็นกุศลธรรมเหล่าใด เป็นอกุศลนับว่าเป็นอกุศลธรรมเหล่าใดมีโทษนับว่ามีโทษธรรมเหล่าใดไม่มีโทษนับว่าไม่มีโทษธรรมเหล่าใดเป็นธรรมดำนับว่าเป็นธรรมดำธรรมเหล่าใดเป็นธรรมขาวนับว่าเป็นธรรมขาว ธรรมเหล่าใดไม่ควรเสพนับว่าไม่ควรเสพธรรมเหล่าใดควรเสพนับว่าควรเสพธรรมเหล่าใดไม่สามารถทำความเป็นอริยานับว่าไม่สามารถทำความเป็นอริยาธรรมเหล่าใดสามารถทำความเป็นอริยานับว่าสามารถทำความเป็นอริยา ธรรมเหล่าใดเป็นธรรมอันบุคคลเห็นแจ้งประพฤติได้ด้วยปัญญาภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากำลังคือปัญญา ภิกษุทั้งหลายก็กำลังคือความเพียรเป็นอย่างไรธรรมเหล่าใดเป็นอกุศลนับว่าเป็นอกุศลธรรมเหล่าใดมีโทษนับว่ามีโทษธรรมเหล่าใดเป็นธรรมดำนับว่าเป็นธรรมดำธรรมเหล่าใดไม่ควรเสพนับว่าไม่ควรเสพธรรมเหล่าใดไม่สามารถทำความอริยานับว่าไม่สามารถทำความอริยา บุคคลย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อละธรรมเหล่านั้นธรรมเหล่าใดเป็นกุศลนับว่าเป็นกุศลธรรมเหล่าใดไม่มีโทษนับว่าไม่มีโทษธรรมเหล่าใดเป็นธรรมขาวนับว่าเป็นธรรมขาวธรรมเหล่าใดควรเสพนับว่าควรเสพ ธรรมเหล่าใดสามารถทำความอริยานับว่าสามารถทำความอริยา บุคคลย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อให้ธรรมเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากำลังคือความเพียร ภิกษุทั้งหลายก็กำลังคือการงานอันไม่มีโทษเป็นอย่างไร อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันอาโทษมิได้ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากำลังคือการงานไม่มีโทษ ภิกษุทั้งหลายก็กำลังคือการสงเคราะห์เป็นอย่างไรได้แก่สังคหวัตถุสี่ประการคือ 1. ทานการให้ 2. ปิย วัจจะการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก 3. การประพฤติประโยชน์ 4. ความมีตนเสมอกัน ภิกษุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายการแสดงธรรมบ่อยๆแก่บุคคลผู้ต้องการผู้เหี่ยโสตลงสดับนี่เลิศกว่าการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก ภิกษุทั้งหลายการชักชวนผู้ไม่มีศรัทธาให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศรัทธาสัมปทา ชักชวนผู้ทุศีลให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในศีลสัมปทา ชักชวนผู้ตระหนี่ให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในจาคสัมปทา ชักชวนผู้มีปัญญาทรามให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ในปัญญาสัมปทานี่เลิศกว่าการประพฤติประโยชน์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายพระโสดาบันมีตนเสมอกับพระโสดาบัน พระสกทาคามีมีตนเสมอกับพระสกทาคามีพระอนาคามีมีตนเสมอกับพระ อนาคามีพระอรหันต์มีตนเสมอกับ พระอรหันต์นี่เลิศกว่าความมีตนเสมอทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ากำลังคือการสงเคราะห์ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลคือกำลังเสประการ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยกำลังเสประการเหล่านี้ย่อมก้าวล่วงไปห้าประการคือ ไปอันเนื่องด้วยชีวิต 2. ไปคือการติเตียน 3. ไปคือความคลั่นกลามในบริษัท 4. ไปคือความตาย 5. ไปคือทุกขติ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราไม่กลัวต่อไปอันเนื่องด้วยชีวิต จะไหนเราจักต้องกลัวต่อไปอันเนื่องด้วยชีวิตเราเพราะเรามีกำลังสี่ประการคือ กำลังปัญญากำลังความเพียรกำลังการงานอันไม่มีโทษกำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อไปอันเนื่องด้วยชีวิต คนเกียจคร้านจึงกลัวต่อไปเนื่องด้วยชีวิต คนมีการงานทางกายทางวาจาและทางใจที่มีโทษจึงกลัวต่อไปอันเนื่องด้วยชีวิต คนที่ไม่สงเคราะห์ใครจึงกลัวต่อไปอันเนื่องด้วยชีวิต เราไม่กลัวต่อไปคือการติเตียน เราไม่กลัวต่อไปคือความกลั่นกล้ามในบริษัท เราไม่กลัวต่อไปคือความตาย เราไม่กลัวต่อไปคือทุกขติ จะไหนเราจักต้องกลัวต่อไปคือทุกขติเล่า เพราะเรามีกำลังเสประการคือกำลังปัญญา กำลังความเพียร กำลังการงานอันไม่มีโทษ กำลังการสงเคราะห์ คนที่มีปัญญาทรามจึงกลัวต่อไปทุกขติ คนเกลียดคร้านจึงกลัวต่อไปทุกขติ คนมีการงานทางกายทางวาจาและทางใจที่มีโทษ จึงกลัวต่อไปคือทุกขติ คนที่ไม่สงเคราะห์ใครจึงกลัวต่อไปทุกขติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยกำลังสี่ประการนี้แลย่อมก้าวล่วงไปห้าประการเหล่านี้